อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ เดอะแคทปาปิยองกุ๊กกุ๊กนี่ เราจะเอาเมนูอาหารสุดแสนอร่อยจากเซเว่นมารวมกันเป็นเมนูหนึ่งเดียว เอ๊ะ เสียงอะไรมันเข้า ฮะ หายแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ มีกล้วยหอม ลูกกระแปดบาทจากเซเว่นนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตเค้กลาวา ช็อกโกแลตเค้กลาวาของเรา ก่อนจะทานเราก็ต้องเอาไปเวฟให้ข้างในมันเป็นแบบนี้เหลวๆ ดูข้างในมันน่ากินมากๆ ใช่ แล้วเรามาดูวิธีทำกันเลย มันง่ายมาก บอกเลยว่า อันดับแรก ปอกกล้วย <laughs> ทำไมปอกจะกินได้ยังไง ปอกเสร็จแล้วค่ะ ทำไงคะ ไม่มีมีดเหรอ ช้อน ช้อนจากเซเว่น แล้วก็เปิด เปิดนะ เราก็เอากล้วยเนี่ย หั่น อุ้ย จริงๆมันควรจะหั่นได้แหละ <laughs> แต่ว่ามันกลายเป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวจะหั่นให้ ชึบ เสร็จแล้ว นี่แบบฉบับของเด็กหอเรา อืม เดี๋ยวมาดูกันว่าอร่อยหรือเปล่า อืม อืม น่ากินใช่ไหมล่ะ อืม มันเข้ากันได้ดีเลย อร่อยจัง อืม แล้วแบบมาพบกันใหม่นะคะ
ไม่เหนื่อยแต่เธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวทั้งวัน คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอก เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียวเหงาตาตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอก